โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Apex Legends Mobile นะครับผม ผมก็จะมาทดสอบกับโทรศัพท์มือถือ POCO X3 Pro กับเกม Apex Legends Mobile ล่าสุดเลยนะครับผม เราจะมาดู Setting กราฟิกกันนะครับ ว่าผมปรับอะไรกันบ้างนะครับ ไปฮะ Setting กราฟิกคือจะปรับสูงสุดนะครับผม Ultra นะผมเปิดหมดนะครับผม ข้างล่างจะไม่ยุ่งนะ ปรับสูงสุดเลยนะ ผมว่ามันลื่นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ Apex Legends อาจจะเป็นเพราะว่าได้รับการอัปเดตบ่อยนะครับผม รอบนี้ก็เลยสบายๆนะ มา เดี๋ยวจะไปลองเลยนะครับ แล้วก็เกมเทอร์โบนะผมจะเปิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพราะว่าเราปรับ Apex Legends ภาพสูงนะ สูง มากนะ
I can run double time if I start taking fire.
ครับถึงพื้นที่เรียบร้อยครับผม ลื่นนะครับผม สบายครับผม Snapdragon 860 ครับ
Round one.
ลื่นมาก
Beginning ring countdown.
แต่ติดแค่ว่าตอนถึงพื้นแค่นั้นนะครับผม มันจะหน่วงหน่อยนึงนะ แค่จังหวะเดียวนะครับผม เพราะว่ามัน render กราฟิกนะผม render map นะ มันก็เลยหน่วง ไปแล้วเราก็ฟาร์มต่อ มาดูครับผมว่าเล่นระยะยาวนะครับผม ประมาณ 15 นาทีนะผม เครื่องจะร้อนขึ้นนะ แต่ว่าเราจะเล่นได้ไหมนะ setting สูงสุดนะครับผม ภาพสวยมากนะ แต่ว่าลื่นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้นะผมที่ลงไปมันไม่ได้ลื่นขนาดนี้นะ แทบจะกระตุกเลยด้วยซ้ำนะครับผม เหมือนเราจะเจอโจทย์อะยิงไม่โดนอ่ะ มันลูกซองอ่ะ อ๋อเอาละเอาละชาร์จใกล้ๆเอาละเอาละเอาละ
Reloading.
โอ้โห หนีแล้ว หนียังไวเลยอ่ะ ก็นะผมสอบเกม Apex Legends นะผมก็ยังเล่นไม่เซียนเท่าไหร่นะ
Also right here.
รีกระสุนเพื่อ
Taking fire.
อุ้ย
Down to target.
เป็นไงล่ะ ปิดชีพไปดิ นี่ไงเรา สวยงามว่าผมเก็บคิวแรกไปได้นะสำหรับเกม Apex Legends นะผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะผม อันนี้คือผมมาทดสอบนะ ทดสอบกับโทรศัพท์มือถือ POCO X3 Pro นะผมคือมาเล่นได้เลยนะ เล่นได้เลยแหละ แล้วพอหลังจากอัปเดตปรับแก้ปรับอะไรหมดทุกอย่างนะผม คือตอนนี้ลื่นมากนะ setting สูงสุดครับ ไปครับ ดันกันยาวๆ เล่นได้สบายนะผมแล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปปรับเป็น setting ธรรมดานะผมเป็นกลางเป็นสูงหรือว่าเป็นต่ำนะครับผมเล่นได้สบายครับผม60 เฟรมลื่นๆเลยนะ อันนี้ผมเล่นตอนแบตเหลือน้อยเลยนะเนี่ย แต่มันก็เล่นได้นะครับ จริง
Let's go this way.
อุ๊ย
Check your sectors. Another squad is incoming.
ตัวเดิมเหรอวะ
Taking fire.
มันยังไม่ตายอีกเหรอ วิ่งใส่ดิ จะตายเองไหมเนี่ย
Putting lead
เล่นไม่โหดซะด้วย490
Ultimate cooldown.
ยิงไปดิยิงไปดิ
Who wants to see it rain? Rings far, ladies.
ขี่ไปซะ
Oscar Mike.
สวยครับเพื่อนดีนะเพื่อนมาช่วย แจม
I'll pop.
เหลือตัวข้างบนอีกเหรอวะ
Eating lead.
เออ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  ก้มต่ำแป๊บก้มต่ำแป๊บ นี่เซียนจริงๆครับเพื่อนๆสำหรับเกม Apex Legends Mobile นะ
Just giving my shields a recharge.
ไปจะตั้งใจเล่นโอ้ย เพื่อนเรามันโหดอะเพื่อนเรามันเล่นโหดอะ เรามาตามเก็บอย่างเดียวเลยเนี่ย
Not here to sell me chickens.
ไป
Not getting back up from that.
เพื่อนบอกมันยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมนอกจากไล่เก็บเนี่ย
Charging shields. Come on, come on.
ยาวๆครับลื่นๆครับผมตอนนี้
Hostile right here.
สำหรับ Apex Legends Mobile นะลื่นมากนะตอนนี้
That's gonna kick the ejector seat.
Squad knocked.
เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเกมมันแบบมันใช้กราฟิกสูงขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะผมทำไมมาถึงมีอาการหน่วงมีอาการแหลกนะผมแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่นะเกมมันเพิ่งเปิดตัวนะ มันก็ต้องสำรวจโทรศัพท์ของเครื่องอื่นด้วยนะครับผมว่า มันทำงานเข้ากันไหมมันเล่นได้ไหมนะครับ ปรับแก้ได้หลายอย่าง เพราะว่าสเปคเรือธงอย่าง Snapdragon 8 ขึ้นนี่มันเล่นเกมพวกนี้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผม
One second.
ไปฮะ เราก็เดินมัวตัวถั่วเขียวไปเรื่อยๆนะ อุ้ย โดนอยู่นะโดนอยู่นะ หนีดิหนีดิ หนีไปให้เพื่อน ห้องเรียบร้อยหัวแตก โคตรลื่นนะทุกคนลื่นมากเลยนะ
Stabilizer here. Level 3.
Listen up, I'm getting shot at.
Contact.
อ๋อ กระสุนหมดอีก พี่ก็ส่วนยิงดีอ่ะ ยิงฉลับฉลับดีอ่ะ เดี๋ยวขยับไม้ไปหนึ่งครับ นี่อะไรระเบิดเหรอ คือเราแทบไม่ได้ใช้ skill พิเศษของตัวละครเลยเนี่ย ใช้แต่ปืนอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาละเอาละเอาละโอ้โหแตก
Tango killed. Barrel stabilizer here.
Ultimate's ready to go.
เดี๋ยวเราหาจังหวะเราใช้ แหมเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับผม เกมที่เล่นไว้มันนานนะผมวันนี้เราก็ลองเปลี่ยนสถานที่บ้างนะ ก็ยังลื่นนะครับผมที่กว้างขวางขนาดนี้นะ คือเล่นได้สบายเลยนะผมสำหรับ POCO X3 Pro นะ ไม่ใช่แค่ POCO X3 Pro ครับจะเป็นตัว ที่ออก ต่อจากรุ่นนี้ก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่า มันเป็น Snap 8 ขึ้นนะเพื่อนๆมันเล่นได้อยู่แล้ว 100% นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไปครับ
Half the squads are left.
ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เกมมันรันไปก่อนนะเพื่อนๆเล่นไปก่อน เรื่อยๆยาวๆนะ ไปครับ เนี่ยคือแบบเดินมาคือยังไม่มีอาการหน่วงกระตุกสักนิดเลยนะครับผมพอเกมมันปรับแล้วนะ สบายเลยอะ setting สูงสุดครับผม ลื่นๆไหมครับ
Eating lead.
อุ้ยโดน
Getting shot at.
ยิงยิง
Heads up.
หยุดระเบิดเลยครับ
Dropping the pain. Got the target.
ยิง
I'm spotted, taking fire.
สวยสวย
Enemy down.
ภาพสวยจะจัดเลยเพื่อนโอ้โห สรุปเราได้บ้างไหมเนี่ยเพื่อนได้ปะ
Reloading.
ให้เรา
Contact.
เก็บ ศพ
Enemy spotted. Near me.
ยิงยิงยิง
Nice work.
สวยงาม
Amigos, this dude's not with us.
Medkit here.
I'm going in! They're not getting back up from that. Boom, another one down. Reloading.
ลื่นเลยนะผมคือมันเล่นได้เลยนะสำหรับ POCO X3 Pro นะ
Up in the chimney.
คืออะไรอ๋อหมอกควัน ลื่นจัดจัด
Give my shields a recharge. Shield battery here.
Medkit here. Recharging my shields.
นี่คือยังไม่เจออาการ หน่วงสักนิดเลยนะครับผม
I'll pop a smoke if we need visual cover.
อาจจะมี drop บ้างนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับ เยอะแค่นิดเดียวจริงๆนะ
Reloading.
เล่นได้สบายเลยนะเพื่อนๆ
Round 2. Beginning ring countdown.
Downed one. Reloading.
Reloading.
I'm going in.
Down another target.
ลื่นๆไหลๆยาวๆนะ
Enemy down.
เนี่ย
Enemy killed.
ถ้าเกิดเป็นแพทที่แล้วนี่อยู่ในหมอกนี่ใกล้ๆหมอกนี่คือกระตุกไปแล้วนะแต่นี่คือเรายังเล่นได้อยู่นะ
Oh look,
ปกติเลย แหละ
someone wandered into our safe space.
นี่นะครับข้อดีของการที่เกมมันปล่อยอัปเดตบ่อยนะ คือมันเข้ากับเครื่องนู้นเครื่องนี้ได้นะผมมันเล่นได้สบายนะ
Evo Shield here, level 3.
เรื่อยๆครับยาวๆครับ
We're spread out a bit. Watch your maps.
ไป เรามาตัดมาอยู่ตรงตอนที่บวกกันบ้างนะครับ
Ultimate's ready to go.
Warning, ring movement in progress.
Listen up, we're spread out a bit. Watch your maps.
เนี่ยขนาดเราอยู่จากที่สูงเรามองลงไปคือมันยังลื่นเลยครับ
Defensive gear.
We're already in the ring.
Care package being delivered.
ไปตามเพื่อนไปก่อนดีกว่า
Care package incoming. Let's get to the LZ.
เพราะว่าผมก็เล่นไม่เป็นนะ
Listen up, I'm getting shot at.
Taking fire!
อุ๊ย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 หลังยิงมา
Knockdown shield here, level 3.
เพื่อนหลังยิงมา
Listen up, I'm getting shot at.
ช่วยกันไหม
Putting lead down range.
ยิงยิง
Replicator being delivered.
โอ้โหเลียสุดอีก
Heads up.
โยนระเบิดไป
Dropping the pain.
โดน โดนสวย สวยสวยต้องโดนมาแหละสวยสวยตาย
Reloading.
ตายเถอะ ตายเถอะเฮ้ยเรียบร้อยนะ
Down. Give me a sec.
เฮ้ยยังไม่ตายเห รอ
Recharging shields.
อ้าว
Looks like you
ยังวะเออล้มละ
Reloading.
Just a scrape.
Round 3.
ตายยากตายเย็นจริงวะ
Beginning ring countdown.
ดูผิด ตัววะเนี่ย
Knockdown shield here. Level 3.
อ๋อมีสองตัวเพื่อน มีสองตัวครับเพื่อนๆไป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 กันต่อไปกันต่อ
Stock here. Level 3.
Recharging my shields.
ดูเหมือนว่าเราจะเห็นเขาช้ามากเลยนะ โดนเปิดก่อนตลอดนะผมโดนเปิดก่อนอย่างนี้อาจจะแพ้ได้นะยิงโอ้โหยิงเพื่อนเราทำไมยิงหลังไม่ดิ อ๋ออ๋อ ยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะปิดชีพเลย ปิดชีพไปดิเป็นไงเล่า โอ้โหข้างล่างกาดกันยับ ไปหาเพื่อนก่อนละกัน อยู่ใกล้เพื่อนดีแล้ว เพื่อนจะชุบกัน โอ้โหโดดไม่ข้ามสักที
One squad left.
อะไรครับเนี่ย
What's next?
ไปเร็ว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 เดี๋ยวมันมายิงออกกดอะไรอยู่ได้เนี่ย
Knockdown shield here. Level 3.
Reloading.
ทำไมมันโล่งจังอะเพื่อนๆ เราไม่รู้มันเหลือกี่ตี้เนี่ยตอนเนี้ย มีแววเหมือนจะโดนส้นตีนยังไงไม่รู้
Deploying health drone. Come and get your birthday present.
ไป ตามมันก่อนแล้วกัน
Reloading.
ก็กลัวแห้งเหมือนกันแหละ
Listen up, got another fire.
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยตรงไหนวะ เฮ้ยตรงหน้าเลย เออ โหใช้มั่ว ตัวตัวเขียว
Give me a sec. Recharging shields.
I'm going in. They're shooting at me.
เออ ยิงไปดิยิงไปดิ มาดิแลกกันไปเลยเฮ้ยมันกูโดนเยอะจังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหายตัว
Taking them down.
ชิบหายแล้วโอ้โหล้มเลยครับ
Please.
เละเป็นขี้ฮะโอ้โหตาย ตายฮะ ให้เราชมเพื่อนๆกันก็ได้ ยังไง
Down. I need help.
ยังไงโอ้โห
Hostile right here.
เรียบร้อยเดินทุบไปหนึ่งตัวฮะ
Warning, ring movement in progress.
เรียบร้อย ตีคุณภาพของเราครับผมเรียบร้อยนะครับผม
Package being delivered.
โอ้โห เละครับ ก็นะครับผมสำหรับเกม Apex Legends Mobile นะครับผมโทรศัพท์มือถือ POCO X3 Pro ปรับภาพสูงสุดนะเล่นได้นะครับผม เล่นได้สบายเลยนะโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วผมบ๊ายบายครับ